เสียงธรรมยามอรุณ วันจันทร์ ที่ 25 เดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2568 เช้านี้ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมไทยนเรศหาดใหญ่สงขลา เป็นช่วงเวลาของการกลับมา เติมองค์ความรู้คือปัญญาให้กับจิต อันเป็นธาตุ ชีวิต เป็นธาตุต้นกำเนิดเป็นธาตุก่อเกิดสรรพสิ่ง เป็นธรรมธาตุธาตุตั้งต้นแห่งธรรมทั้งหลาย เป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์เป็นสุญญตาธาตุ เป็นธาตุ ที่ไม่เกิดไม่ดับ ไม่ไปไม่มาเป็นอมตะธาตุ เป็นธาตุที่ไม่อาจปรุงแต่ง ไม่อาจยังให้เกิด หรือสลายหายไปได้ ไม่มีเหตุปัจจัยใดๆมายังให้เกิดหรือให้ สลายหายไป เป็นอสังขตธาตุ เป็น ธาตุรู้ จึง แสวงหาความจริง แสวงหาการเรียนรู้การศึกษา เป็นธาตุตั้งต้น เป็นธาตุต้น กำเนิดและก็เป็นธาตุสุดจบ เรียกว่าที่สุดแห่งทุกข์ก็ได้ที่ปรากฏแล้วก็ที่สุดแห่งทุกข์ ที่ปรากฏแห่งทุกข์แล้วก็ที่สุดแห่งทุกข์ ชื่อว่านิพพานธาตุ เป็นธาตุที่พ้นจากสมมุติทั้งหลายไร้ซึ่งภาษา ไร้ซึ่ง สมมุติใดๆไร้ซึ่งรูปลักษณ์ ไร้ซึ่งอาการ พ้นจาก รูปพ้นจากนามพ้นจากอาการทั้งหลาย อาการทั้งหลาย ถึงแม้ว่าปรากฏบนธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์แต่ก็ไม่ใช่ ไม่เป็น อันเดียวกัน อยู่ด้วยกันแต่ไม่เป็นอันเดียวกัน พ้นจากสมมุติทั้งหลายชื่อว่าวิมุตติธาตุ มีความบริสุทธิ์หมดจด ก็เป็น วิสุทธิธาตุ แต่จิตไม่รู้แจ้งในจิต จิตไม่รู้แจ้ง ดังที่กล่าว จึงแสวงหาความจริง ออกไปภายนอกจิต การที่ส่งจิตออกไปภายนอกหรือ การที่จิตส่งนอก ไปกับอาการทั้งหลาย ตรงนี้จึงเป็นทุกข์ เป็นวัฏฏะเป็นการเกิด อยู่ลำไป ดังนั้น เราทั้งหลาย ซึ่งเราทั้งหลายก็คือจิตนั่นแหละ เราคือจิต อันเป็นธาตุชีวิตว่างเปล่าใสบริสุทธิ์แต่ไม่รู้ตนเอง การที่ไม่รู้ตนเองก็ มี ตนเป็นที่พึ่งไม่ได้การที่ อาศัยนามธาตุรูปธาตุ ในการศึกษาเรียกว่าเป็นเครื่องมือในการศึกษา การศึกษาจึงออกไป ภายนอก อาศัยตาหูจมูกลิ้นกายใจ อาศัยนามธาตุรูปธาตุ การเป็นไปเช่นนี้ เรียกว่าเป็นทุกข์เป็นวัฏฏะเป็นการเกิดอยู่ร่ำไป แล้วจะทำอย่างไรกัน ก็พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ความจริง ในพระองค์เอง ด้วยพระองค์เอง เพราะฉะนั้น คำว่าสัมมาสัมพุทธะก็คือ ผู้ตรัสรู้ถูก ต้องด้วยพระองค์เอง เพราะนั้นการรู้สิ่งใดก็ตาม ต้องรู้ด้วยตนเอง โดยการทวนกระแสกลับมาตื่นรู้อยู่ภายในก็จะรู้แจ้ง ด้วยตนเอง รู้แจ้งอะไรก็คือรู้แจ้งตน ตนตรงนี้ก็คือจิตจิตต้องรู้แจ้งจิตเอง การที่จิตรู้แจ้งจิต ได้ชื่อว่า ตน มีตนเป็นที่พึ่ง ตนก็คือจิต อาศัยนามธาตุรูปธาตุ อาศัยอาการทั้งหลายอาศัยสังขารทั้งปวง ก็ไม่อาจที่จะ ได้ที่พึ่ง ที่แท้จริง เพราะว่าอาการทั้งหลาย มีเหตุปัจจัยเป็นแดนเกิดหมดเหตุปัจจัยก็ดับ ตัวสังขารทั้งหลายตัวอาการทั้งปวง ตัวธรรมที่ปรากฏได้สลายได้ ยังไม่มี ความเป็น คงที่ มีความ ปรากฏเพราะเหตุปัจจัยหมดเหตุปัจจัยก็สลายไปแล้วจะเป็นที่พึ่งอะไรให้ใครได้ ดังนั้นสิ่งที่จะเป็นที่พึ่งต้องเป็นสิ่งที่ เป็นอมตะ มีความมั่นคง มีความถาวรมีความคงที่ไม่เปลี่ยนแปรผันเป็นอื่น ก็คือพ้นจากทุกข์ ธรรมที่พ้นจากทุกข์นั้นไม่มี อย่างอื่นนอกจากจิตเอง เพราะจิตนั่นแหละก็คือไม่ทุกข์เป็นนิโรธธาตุเป็นธาตุแห่งความ ไม่ทุกข์หรือความ หลุดพ้นจากทุกข์ หรือเป็นธาตุที่ ชื่อว่า เป็นขันธวิมุตติ หลุดพ้นจากขันธ์ เพราะนั้นในส่วนขันธ์ก็คือนามธาตุรูปธาตุนั้น มีความทุกข์เพราะทนไม่ได้ มีความ เกิดปรากฏ มีความ ตั้งอยู่ชั่วคราว แล้วสุดท้ายก็สลายหายไป แต่จิตนั้น เป็น ธรรมธาตุเป็นอมตะธาตุเป็นอสังขตธาตุเป็นธาตุที่ไม่อาจปรุงแต่ง ไม่อาจสร้างขึ้นไม่อาจทำลายให้หายไป ดังนั้น เป็นธาตุที่คงที่เป็นธาตุที่ถาวรเป็นธาตุที่มั่นคง จิตต้องพึ่งจิตเอง จึงชื่อว่าได้ที่พึ่งที่ได้โดยยาก แล้วจิตต้องรู้ด้วยตนเองก็คือจิตต้องรู้แจ้งจิตเองรู้ด้วยตนเองก็คือรู้ด้วยจิตเอง ดังที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ได้ด้วยพระองค์เอง ตรัสรู้ถูกต้องด้วยพระองค์เอง การตรัสรู้ถูกต้องก็คือเป็นสัมมามรรค เป็น ความรู้ความเห็นที่ถูกต้อง ไม่ เป็นความรู้ความเห็นที่ เป็นมิจฉาที่ไม่ถูกต้อง ดังนั้นการเห็นถูกต้องก็คือเห็นตรงๆตื่นรู้อยู่ภายในทวนกระแสกลับมาตื่นรู้อยู่ภายในก็คือรู้ตรงๆรู้แจ้งตามความเป็นจริงตามความเป็นจริงก็คือตามที่เขาเป็น ไม่ใช่ต้องสร้างขึ้นมา ไม่ต้องทำขึ้นมา การที่สร้างขึ้นมาทำขึ้นมาสิ่งนั้นจะเรียกว่าเป็นความ บริสุทธิ์หมดจด เป็นความถูกต้องอย่างยิ่งยวดไม่ได้ เพราะว่าต้องสร้างขึ้นมา แล้วก็จะรักษาก็รักษาไม่ได้ผลสุดท้ายก็สลายไป นั่นคือธรรมที่ชื่อว่าสังขาร ที่ชื่อว่าอาการทั้งปวง ที่ชื่อว่าขันธ์ทั้งห้า จะเรียกชื่อไหนก็ได้แต่อาการทั้งหลายเหล่านี้ ทนอยู่ไม่ได้การทนอยู่ไม่ได้จึงปรากฏขึ้นมา การทนอยู่ไม่ได้จึง คล่ำคล้า การทนอยู่ไม่ได้ก็แตกสลายหายไปจึงชื่อว่าทุกข์ ความเกิดเป็นทุกข์ ความแก่เป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ แต่จิตนั้นไม่เกิด และก็ไม่มีการตั้งอยู่ด้วย เพราะหาที่ตั้งไม่มีหาที่ตั้งไม่เจอ เพราะนั้นอย่าฟานหาด้วย ความรู้ใดๆด้วยความจำใดๆด้วยความคิดใดๆการที่จะรู้แจ้งจิตต้องรู้ตรงๆไม่ต้องพยายาม ไม่ต้อง เจตนารู้หรือพยายามรู้หรือรักษารู้หรือฝึกรู้ทั้งหมดนั้นไม่ต้องเลย เพราะ ความจริงก็อยู่ตรงหน้านี่แหละและต้องพยายามอะไรก็รู้ตรงๆไปเลยอย่างตอนนี้ ก็ มีสองอย่าง หนึ่งความเงียบสงัดนิ่งสงบสองความกระเพื่อมไหว ความเงียบสงัดนิ่งสงบก็คือ เป็นเบสเป็นฐาน ความกระเพื่อมไหวปรากฏขึ้นได้สลายไปได้ตามเหตุปัจจัยก็ มีอยู่แค่นี้ตรงหน้าแล้วก็เป็นธรรมทั้งหมดที่ว่า ธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น ล้วนแต่เป็นความจริงคืออนัตตา เห็นได้ตอนนี้ก็จบสิ้นการศึกษา หมดสิ้นสงสัยพ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิด ด้วยการทวนกระแสกลับมาสู่ธาตุต้นกำเนิด ก็จะรู้แจ้ง รู้แจ้งอะไรรู้แจ้งจิตรู้แจ้งจิตก็จบสิ้น การศึกษาหมดสิ้นสงสัยพ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิด รู้แจ้งจิตก็ปิดวัฏฏะรู้แจ้งจิตก็จบสิ้นการศึกษา ขอสัจธาตุแห่งความเป็นพุทธะทั้งหมดพร้อมพรั่ง โดยองค์ความรู้อันบริสุทธิ์หมดจดอย่างยิ่งยวดจงแผ่ออกไป ให้ไพศาล เป็นการให้ไม่มีขอบเขตไม่มีประมาณต่อสรรพดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ว่าจะอยู่ณมิติใด อณูใดปรมาณูใด ถูกพลังกดทับ ด้วยมนต์ดำคาถาอาคมใด ด้วยแรงอาฆาตพยาบาทใด ด้วยสัจจะใด ด้วยความไม่รู้ใด ขอให้ทั้งหมดทั้งสิ้นจงมลายหายสิ้นไปเถิด จงแจ้งในธรรมธาตุตน จงแจ้งในตนเอง พ้นจากทุกข์ พ้นจากวัฏฏะ พ้นจากการเกิดได้อย่างถ่องแท้แน่นอนถาวร และจงตั้งสัจจะเป็นจิตพุทธะ ทำหน้าที่รื้อสัตว์ขนสัตว์ ช่วยพระพุทธเจ้า พระอาจารย์ และพี่น้องทั้งหมดอันเป็นสัจจะหนึ่งเดียวกัน เป็นการทำหน้าที่อนุตอามครั้งสุดท้าย ปิดวัฏฏะให้จบสิ้นในยุคนี้ด้วยกัน ทุกดวงจิตดวงวิญญาณด้วยเทอญ